จากกรณีโพสต์ใบหย่าของหนุ่มศรรามนะคะจนกลายเป็นข่าวใหญ่ในวงการบันเทิงค่ะ เพราะสิ่งที่ตามมานะคะก็คือคำถามของหลายๆคนว่าเกิดจากอะไรและเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็ดูว่ารักครั้งนี้จะจบไม่สวยค่ะ ล่าสุดนะคะคุณติ๊กกนิษฐรินค่ะ อดีตภรรยาเปิดใจถึงเรื่องราวที่เป็นสาเหตุของการแตกหักค่ะว่าตนเนี่ยได้ย้ายออกจากบ้านของพี่หนุ่มศรรามเนี่ยมาได้ สิบเอ็ด วันแล้ว ส่วนสาเหตุการหย่าที่เคยบอกว่าเป็นเคล็ดนั้นเนี่ยก็เป็นเพียงคำพูดที่ต้องการรักษาความรู้สึกของฝ่ายชายเท่านั้นค่ะ และไม่ได้มีการแก้เคล็ดแต่อย่างใดนะคะ ส่วนเรื่องเงินที่ติ๊กเป็นหนี้นั้น เจ้าตัวก็เผยว่าพี่หนุ่มเนี่ยทราบเรื่องภาระหนี้สินก่อนที่จะแต่งงานกันแต่ว่าทราบไม่หมด ซึ่งพี่หนุ่มก็ได้มีการช่วยชำระให้มาโดยตลอดค่ะ
ส่วนข่าวใหญ่เมื่อต้นปีครับที่พระเอกดังเผยว่าเงินสดเนี่ยหายไปจากบัญชีเป็นจำนวนหลายแสน อดีตภรรยาครับก็ได้ยืดอกยอมรับว่าเป็นคนรู้รหัสบัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็ได้มีการกดเงินออกไป สาเหตุเนี่ยก็มาจากการใช้หนี้แล้วก็ติดพนันออนไลน์นะครับ แต่หลังจากนั้นก็ได้มีการคุยกับพี่หนุ่มแล้ว ส่วนเรื่องเงินค่าตัวพี่หนุ่มจำนวน ห้าหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยคุณติ๊กก็ยอมรับนะฮะว่าเป็นคนเก็บเอาไว้เองส่วนทองคำที่เอาไปขายเนี่ยก็ไม่ได้เอาไปขายหมดนะฮะขายแค่สามบาท
อืม
ที่หนึ่งเรื่องเรื่องหน้ากากอนามัย
ค่ะ
ตนก็มีการปรึกษากับพี่หนุ่มเรียบร้อยแล้วก็เงิน เก้าแสน เนี่ยได้โอนให้กับทางเวียดนามแล้วครับ
จากเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ ที่พี่หนุ่มโพสต์ลงไปนั้น คุณติ๊กก็ให้เหตุผลว่าพี่หนุ่มเนี่ยหวังว่าการทำแบบนี้ จะทำให้ติ๊กนั้นหยุดเรื่องราวต่างๆที่กำลังเป็นอยู่ เพื่อสักวันหนึ่งจะได้กลับไปเจอลูกและพี่หนุ่มก็รับไม่ได้นะคะ ที่จะมีคนเนี่ยมาตามทวงหนี้ที่หน้าบ้านทุกวันค่ะสุดท้ายนะคะ คุณติ๊กก็ยอมรับทั้งน้ำตาค่ะว่าตนนั้นไม่ดีเอง พร้อมขอโอกาสได้เจอหน้าลูกและยืนยันตนมีประสิทธิภาพในการจะเป็นแม่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ